สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์วันนี้เราเดินทางมาขอเลขเด็ดที่แม่ตะเคียนวัดสมานมิตรจ้ะ
เราจะไปจุดธูป มงคลเนาะเราจะจุดธูป ขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนแล้วเราก็จะพา FC ไปส่องนะเดินส่องดูดีกว่าว่าเลขตัวเดิมมันจะอยู่ไหมไปครับ
ไปจุดธูปก่อนขอเข้ามาขอเข้ามา
ขอกล่าว ขอมาลาโทษเจ้าแม่ตะเคียนเนาะลูกหลานไม่ได้มาขอ รบกวนไม่ได้มาลบหลู่นะลูกหลานมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียน ขอแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาภกับ FC เราด้วยเถิด
อ่ะเรามาส่องตัวเลขที่ แม่ตะเคียนวัดสมานมิตรกันสักหน่อยค่ะรู้สึกว่าที่วัดสมานมิตรเนี่ย แม่ตะเคียนเนี่ย จะขาวไปทั้งต้นทั้งลำเลยนะคะเนี่ย อุ้ย
ตัวเลขที่ ทั้งนั้นนะ
งวดที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย02 02งวดที่แล้วเปล่า
16หายไปเนาะนี่ น่าจะเปลี่ยนงวดแล้ว
แม่ขาวขาวจริงๆแม่ตะเคียนวัดสมานมิตรเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปส่องดูครับ เลขตรงไหนบ้าง เลข1ครับ61
ขาวจริงๆแม่ตะเคียนกันนะ
โอ้นี่74ชัดแจ๋วเลย ตัวเลขเยอะมากตรงนี้นี่ครับ74นี่ก็เลข7ชัดๆเลยนะ7
อันนี้เหมือนเป็นตัวเลข เรียกอะไรลายไม้เนาะลายไม้
74นะชัดมาก ไปต่อไป ต้นตะเคียนต้นนี้ยัง
อันเลขเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเลขไทยเลยเนาะ FC คิดว่ามีเลขอะไรบ้างแต่รัชนีคิดว่ามันน่าจะมีสีเปล่า ใช่เลยใช่เลย เหมือนตัวเลขเลยนะคะ เราจะจับจุดนี้เอาเป็นเลขมีคนเอาแป้งสีชมพูไปทาด้วย
ชัดมากเลย ห่างกันนิดนึง7แล้วก็เลข4
เออว่ะสีอะไรสักอย่างสีเลย
ไหน
นู่นแป้งสีชมพูอ่ะ มันเป็นตัวเลขไทย ตัวเลข ไอ้ทางเขาเรียกอะไรบางครั้งเห็นเลขโผล่เป็นตัวแดงๆอ่ะบางครั้งก็เข้าเหมือนกันนะ เข้าเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้02เห็นเขาเขียนไว้ไม่รู้ว่าเขียนไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนเขาเห็นแล้วเขามาเขียนบอกประมาณนั้น
พิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นแค่แนวทาง
ส่องหาแนวทางให้ FC ค่ะในการ ซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนี่35 35 35มองเอาเด้อ FC เด้อเผื่อ FC จะมี สายตาที่ หลักแหลม <laughs> สายตาที่เฉียบคมในการมองเลขทะลุแล้วอาจจะโดนรางวัล ก็ได้มันแล้วแต่เนาะดวงใครดวงมันเนาะ ดวงใครดวงมัน
งวดต่อไปน่าจะเป็นของเราก็เป็นไปได้เนาะ
ดวงใครดวงมัน วันนี้คนเยอะมากเพราะวันนี้มีงานด้วยค่ะมีงานด้วย อ๋ออันนี้เป็นตะดนตรีอย่างเดียว ที่วัดแห่งนี้เราเคยมาตั้งแต่ต้นตะเคียนที่อยู่นอกวัดเนาะตอนนี้ก็ได้ศาลาอยู่แบบ ถาวรแล้วนะคะ สมัยก่อน ก่อนที่เราจะไป แถวแถวมุกดาหารเนี่ยเราก็มาส่อง เหมือนกัน ทำช่องหวยเหมือนกันแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนรู้จักเพราะว่า เพิ่งเริ่มทำไง ปกติแล้วทีนี้ก็จะทำช่องเย็บผ้า มันก็คนละสายอยู่ละ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครรักใครชอบก็ตามค่ะใครไม่รักไม่ชอบก็ กรุณาเลื่อนผ่านนะคะมันเป็นความเชื่อเนาะ อะไรมูเตลู สายมูสายมูนะคะ เราก็เป็น อีกคนหนึ่งที่เชื่อ ในเรื่องลี้ลับเหมือนกันเพราะว่าเราก็เคยเจอกับตัวเองเหมือนกันเนาะหลายๆเรื่อง คนทุกคนก็ อยากถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทั้งนั้นล่ะเราก็อยากถูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแนวทางนะหาแนวทางสักวันมันต้องเป็นวันของเราค่ะ เป็นความหวังของคนจนสำหรับหวย ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้ข้างล่างไม่ค่อยมีคนไปทาแป้ง <laughs> ใครจะหมุนไปทาแป้งแล้วนะพี่น้องเอ้ยเราข้างล่างก็คิดดู แนวทางแนวทาง อย่าว่าแต่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวก็ดีใจเจ๊นเยอะ อ่ะประมาณนี้เนาะใครเห็นตัวเลขตัวไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเพื่อนๆได้นะคะ นะเสียงจุดประทัดนี่แหละแสดงว่ามีคนโชคดีบ่อยจะมีคนจุดประทัดตรงนู้นหน้าท้าวเวสสุวรรณโน บ่อยมาก แสดงว่ามีคนได้โชคจากวัดเนี่ยเยอะเหมือนกัน